ช่วงติวรักเต็มร้อย สนับสนุนโดย ยาเกรกคูสำหรับบำรุงร่างกาย บริษัทเบซินเฮลท์แคร์ไทยแลนด์จำกัด
ได้เวลาของช่วงติวรักเต็มร้อยที่หลาย ๆ คนรอคอยแล้วแหละค่ะ คืนนี้นะคะ ได้คิวของจิตแพทย์อารมณ์ดี จะมาฟื้นฟูจิตใจของเราให้มีชีวิตชีวา โดยเฉพาะชีวิตรักชีวิตคู่ด้วยนะคะ ปรึกษากันได้ทุก ๆ เรื่องเลยค่ะ ถ้ามีคำถามก็ส่งมาได้ตอนนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ต้องขอต้อนรับวิทยากรของเราค่ะนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลจิตแพทย์ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่กับสายจากทางบ้านแล้วนะครับ คุณพัฒน์สวัสดีครับ
เพื่อนของพาร์ทนะคะ เป็นผู้หญิงที่เก่งมากสวยแล้วก็รวยมีเสน่ห์มากเลย
อือฮึ
ก
อื่ม
อนหน้านี้คือเขาแบบมีคนมาชอบเยอะอะค่ะ เธอไม่ได้จริงจังกับใครสักคนเลยอะค่ะจนมาวันหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งที่คิดว่าคนเนี้ยน่าจะพอเป็นพ่อของลูกของเธอได้อะค่ะคราวนี้ก็เลยเลิกผู้ชายคนนี้เพราะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เป็นระดับผู้จัดการบริษัทเลยเธอเลยตัดสินใจแต่งงานกับเขาแต่พอหลังแต่งงานปุ๊บอะค่ะทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะจากที่เห็นว่าคนสปอร์ตดูแบบน่าเคารพเชื่อถือในบริษัทใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แต่กลับไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย
อืม
ชอบกินชอบเที่ยวอะค่ะ ชอบหน้าใหญ่เลี้ยงแต่ลูกน้อง
อืม
ณวันที่ต้องไปคลอดลูกยังต้องไปคนเดียวแล้วก็ออกเงินเองค่า
อืม
โอ
รักษาค่ะ
้
อืม
ค่าคลอดลูกด้วยซ้ำเพื่อนพาดก็เลยไม่แน่ใจว่าควรคบหรือควรจะทำยังไงดีไป
คำถามก็คือว่าอะไรที่ทำให้เพื่อนของคุณพัฒน์เนี่ยเขายังทนอยู่กับผู้ชายคนนี้ได้ครับ
อืม
เพราะลูกค่ะ หลักๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งหน้าตาทางสังคมด้วยมั้ง
การใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันจะมีวัตถุประสงค์อยู่สองอย่างก็คือหนึ่งต้องมีความสุขมากกว่าอยู่คนเดียวอันที่สองต้องชีวิตคู่จะต้องทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้ความสุขลดลง
ไม่มี
ความก้าวหน้าในชีวิตชีวิตก็แย่ลงแย่ลง
อืม
ภาระก็มากขึ้น
เรื่อยๆ ฮะคือการมาเป็นเอาเปรียบเราเนี่ยผู้ชายคนนี้ไม่ได้อยู่ในไม่
จ่ายให้สามีอีก ค่ะ
ไม่โอเค
คุณสมบัติของเขาเนี่ยไม่พอที่จะมาอยู่ในตำแหน่งของสามีเราแล้วอะ
อืม
ค่ะ อืม
แต่เขากลัวเสียหน้า
อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นวัฒนธรรมไทยเลยครับชิบหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ค่ะ โอ
เออ
ฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณถ้าเพื่อนเนี่ยเขาสามารถผ่านพ้นก้าวล่วงตรงนี้ไปได้นะครับเรื่องเสียหน้าแล้วก็เขาผมเชื่อว่าด้วยตัวของเพื่อนคุณพัฒน์เองเนี่ยเขาเขาสามารถ
้
เขาเก่งอยู่แล้ว
ดูแลลูกเขาได้
ค่ะ
อืม
แล้วก็การยุติการเลิกกันเนี่ยไม่ได้แปลว่าเลิกเลิกความเป็นพ่อเป็นแม่ที่มีต่อลูกนะครับเรายุติความสัมพันธ์ความเป็นสามีภรรยา
ค่ะ
ครับ
ผมเชื่อว่าภรรยาคงพูดหลายครั้ง
อืม
แต่สามีก็คงเหมือนเดิมหรือถ้าเราให้ผู้ใหญ่ฝ่ายคนที่เขาดูมีอำนาจมี
อืม
authority หน่อยเนี่ยมาพูดสิ่งที่ผู้ชายจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทำจากใจตัวเอง
ครับ อืม
ค่ะ
เราจะเห็นเนื้อแท้ของผู้ชายคนนี้แล้วว่าเขาเป็นคนที่ ไม่รักผู้หญิงจริงไม่ได้รัก
อืม
ครับ
ทั้งความเมตตาและเสน่หาเพราะถ้าเราเมตตาภรรยาเราจะไม่ทำอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อืม
โอ้
เราให้การปรึกษาเนี่ยเราจะไม่บอกว่าเฮ้ยคนเนี้ยต้องเลิก
ครับ
ค่ะ
ไม่เลิกไม่ได้ถ้าเธอไม่เลิกกับมันฉันจะเลิกกับเธอ
อืม
คือเลิกเป็นเพื่อนกันคงไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ก็ให้เขาคิดพิจารณาว่าถ้าอยู่ต่อไปแล้วจะเป็นยังไงถ้าเราเลิกแล้วจะเป็นยังไงไอ้สิ่งที่ได้กับสิ่งที่เสียเนี่ยมันคุ้มค่ากันไหม
โอ้ ค่ะ
ครับ
จะเอาแบบว่าเจ็บแบบเจ็บแบบแผลสดหรือจะเอาแผลเรื้อรัง
ค่ะ
อา
เพราะถ้าเขาไม่ยอมเจอแผลสดเขาจะเจอแผลเรื้อรังไปเรื่อยๆเพราะ
ใช่
โอ้
ฉะนั้นผู้ชายคนนี้ต้องบอกว่าตอนคบก็คิดว่าเป็นเนื้อคู่พออยู่ถึงว่ามันเป็นเนื้องอกนะ
ค่ะ
โอ้
ครับควรจะเอาเนื้องอกไปจากชีวิตได้แล้วแต่นั่นคือความคิดของเรานะครับแต่การตัดสินใจขึ้น
อืม ค่ะ
ต้องเป็นของเขา
อยู่กับเพื่อนของคุณพัดเองครับ
ค่ะ
คงจะไปให้คำปรึกษาเพื่อนอีกทีขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับ ครับสวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
คุณพัด สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ปัญหาเรื่องครอบครัวหรือปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยบางทีเราคุยกับเพื่อนเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ได้ระบายแล้ว
อืม
นะ
ค่ะ
บางทีเราไม่รู้ว่าจะแนะนำยังไงก็ไม่ต้องแนะนำครับแค่
ครับ
อืม
รับฟังแล้วรู้ว่าเธอเหนื่อยเธอเครียด
ค่ะ
อืม
อย่างน้อยฉันก็เธอก็มีฉันเป็นเพื่อน
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คู่ที่รักกันมากๆเลย แต่ว่ามาเจอมาสะดุดรัก เพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับการเงินแบบนี้
ครับ
ส่งผลเยอะไหมคะ
เจอเยอะครับทุกคู่เลยคือตอนเป็นแฟนกันนะเรามีความสุขมากเลยอะแต่
อืม
ค่ะ
พอแต่งงานกันแล้วเราก็สร้างเนื้อสร้างตัวสามีก็ทำงานหนักภรรยาก็ทำงาน
อืม
อืม
หนักเพื่อเอาเงินมาผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนคอนโดผ่อนสมาร์ทโฟนเอ่อผลสุดท้ายเราก็เลยกลายเป็นครอบครัวที่จะต้องทำงานหนักเพื่อหาเงิน
ค่ะ
อืม
แล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือเอ่อความหวานชื่นความโรแมนติกในชีวิตคู่น้อยลง
สำหรับสาวๆชูรักชูรสของเราก่อนที่จะตกลงปลงใจแต่งงาน
ครับ อือฮึ
เออดูดี
เลือกใครสักคนเป็นคู่ชีวิต
ๆยังไง
เราต้องดูอะไรหลักๆ
จากนักสืบจากนักสืบ
อา
บ้างคะ
เปล่า?
เวลาที่ดูว่าเขาดีหรือเปล่าเนี่ยอย่าดูแค่ตอนที่เขาดีกับเราเ
ครับ
ค่ะ
พราะตอนเป็นแฟนกันเนี่ยเขาดีกับทุกๆทุกคนดีกับดีกับผู้หญิงเสมอ
อืม ค่ะ
ทุกๆคนแต่ต้องดูว่าเขาปฏิบัติต่อพ่อแม่เขาอย่างไรเขาปฏิบัติต่อพี่น้องเขาอย่างไรนั่นคือเนื้อแท้ของเขาเพราะเราเปลี่ยนจากสถานะเป็นแฟนไปเป็นภรรยาเนี่ยเราจะเป็นคนใกล้ชิดกับเขาสิ่งถ้าเขาดูแลคุณแม่เขาอย่างดีเขาดูแลพี่น้องเป็นอย่างดีมั่นใจได้ว่าเขาจะดูแลเราเป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเขาแบบหน้าตาทางสังคม
ครับ
อืม
take care คนอื่นแต่ไม่ใส่ใจคนที่อยู่ข้างเคียง
ค่ะ
นั่นคืออนาคตของเรา
อ่ะคลี่คลายกันไปหนึ่งคำถามใหญ่ๆแล้วนะคะ มาต่อที่อีกหนึ่งปัญหาหนักอกหนักใจไม่แพ้กันค่ะ
ครับ
ส่งมาทางอีเมล ดิฉันอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะส่วนแฟน
อือฮึ
ยี่สิบสี่ ปีนะคะ
ครับ
เราคบกันมา สาม ปีแล้ว แล้วก็อาศัยอยู่ด้วยกันค่ะ
อืม
แต่ สาม ปีที่ผ่านมาเรามีเซ็กไม่ถึง สิบ ครั้งนะคะ
โอ้โฮน้อยมาก
ส่วนมาก
เซ็กนี่หมายถึงการร่วมเพศทางช่องคลอด
ค่ะ อืม
ครับ
อือฮึ
เมื่อก่อนคิดว่าเป็นเพราะดิฉันอ้วนเกินไป เพราะดิฉันลดน้ำหนักมาจนรูปร่างดีแล้ว
อืม
อืม
ในวงเล็บมาด้วยว่าสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบแปดกิโลกรัม
โอ้โอเคเลย
อืมๆ
แต่เรื่องเซ็กส์ก็ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ
อืม
เคยลองจับเข่าคุยกันกับสามีนะคะ สามีบอกว่าบางครั้งก็เบื่อเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวัน
อืม
แต่พอช่วงไหนห่างกันแล้วกลับมาเจอกันก็จะมีเซ็กส์กันบ้างค่ะ
อืม
โดยส่วนตัวแล้วดิฉันคิดว่าเขาเป็นผู้ชายตัวเล็ก จึงอาจจะไม่มีความมั่นใจ เพราะว่าอวัยวะเพศของเขาก็เล็กด้วยนะคะ
อืม
ในวงเล็บบอกมาว่า สามีเนี่ยสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนักหกสิบสาม
ก็ไม่สูง
อื้อฮือก็
ก็ก็พอฟัด
กิโลกรัม
หุ่นดี
พอเหวี่ยงนะ
ครับ
พอจะมีวิธีแนะนำให้เซ็กดีทั้งด้านปริมาณและก็คุณภาพด้วยไหมคะ
ครับจริงๆตอนนี้ผมได้รับการปรึกษาจากผู้หญิงเยอะมากที่สามีไม่ยอมมีเซ็ก
อ๋อ เหรอ
ค่ะ
หรือหรืออาจจะมีเซ็กที่ห่วยแตก
ครับ
อ
มากเลยอะ
อย่ามองมาทางนี้สิครับคุณหมอครับ
ืม
<laughs> แล้วก็ไม่มีความสุขในเรื่องนี้
ค่ะ
รายนี้สามปีมีเซ็กกันสิบครั้งคือไม่ยอมร่วมเพศอ่ะ
สาม
ค่ะ
คืออาจจะเป็นปัญหาของผู้ชาย
ค่ะ
นะครับว่าเขาจริงๆจู่เล็กเนี่ยก็ผู้หญิงก็จีบไม่ใหญ่ก็คู่ควรกันดีแต่ผู้ชายเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งไม่คล่องไม่ถนัด
อืม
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 หรือว่าไม่มีฝีมือในเรื่องตรงนี้
ค่ะ
ครับ
ก็เลยเกิดความรู้สึกว่า low self esteem แล้วไม่กล้าที่จะมีสัมผัสมีเซ็กกับภรรยา
อื ม อ๋อ เห
ค่ะ
ผมคิดว่าปัญหาส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงที่มาปรึกษาจำนวนมากเป็นผู้หญิงที่สวยรูปร่าง
รอ ครับ
อืม
ดีเซ็กซี่
เหรอ?
keyword เขาบอกมาแล้วก็คือว่าเอ่อถ้าอยู่ผู้ชายบอกว่าอยู่หน้ากันเห็นหน้ากันทุกวัน
ทุกวัน
เบื่อ
ค่ะ
แต่ว่าถ้านานๆทีมาเจอหน้ากันเนี่ยอันนี้แบบนานๆทีเอ่อผมคิดว่าต้องจัดจัดเรื่องของสิ่งแวดล้อม
หรือว่าต้องหาใหม่จริงๆครับ
ค่ะ
ก็คืออย่าอยู่ด้วยกันครับเพราะว่าผู้ชายบอกแล้วว่าเห็นหน้ากันทุกวันแล้วเบื่อมันไม่กระตุ้นอารมณ์
อืม ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ต้องนานๆเจอกันทีแล้วพอเจอกันทีเนี่ยนานๆเจอกันเนี่ยมันแบบกระตุ้นความคิดถึงแล้วมันจะแบบเห็นกันทีแบบความต้องการต่างๆมันก็จะเพิ่มพูนกันได้
อืม
อ๋อ
พวกนี้ก็จะใช้ชีวิตคู่กันแบบ roommate เป็น companionate love ก็คือมีแค่ความสนิทสนมกับ commitment พันธสัญญาแต่ความเสน่หาไม่มี
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคนนี้ก็คบเป็นแฟนก่อนแล้วก็นานๆเจอกันทีอย่าอยู่ด้วยกันครับเขาเห็นแล้วเขาเบื่อเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่บางครั้งเนี่ยธรรมชาติอาจจะต้องจัดการเอาคนบางคนออกจากชีวิตเราเพื่อเราจะได้เจอกับ
ค่ะ
คนที่ใช่
คนใหม่แต่ถ้าเรายังดึงรั้งยังจะต้องใช้ชีวิตคู่กับคนนี้ไปเรื่อยๆเรากำลังปิดโอกาสตัวเองที่จะได้เจอผู้ชายคนใหม่อย่าปิดโอกาสตัวเองครับยังคุณยังอยู่ในฐานะเป็นผู้เลือกได้
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็ได้เรียกว่าคลี่คลายทุกปัญหาจากทางบ้านของเราเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
นี่คือ เอ่อ นายแพทย์อารมณ์ดีสุดฮาที่น่ารักของเรานะครับ
ค่ะ
คุณหมอโอ หรือว่านายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุล ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่เป็นเจ้าของคำถามแล้วก็ได้รับการตอบออกอากาศในวันนี้จะได้รับหนังสือดีๆจากสำนักพิมพ์อมรินทร์สุขภาพไปอ่านกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะจากลานะครับ คืนนี้นะครับ ต้องขอบคุณโรงแรมเอเชียด้วยที่ได้ให้พื้นที่ของเราได้ร่วมชูรักชูรสกันครับ
รวมถึงเสื้อผ้าสวยๆนะคะ จากวิริศมราค่ะ รองเท้าสวยเก๋ของมาดามฟลามิงโกและเครื่องประดับจากแอปเบลเฮาส์ด้วยนะคะ คืนนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่พฤหัสหน้า สวัสดีค่ะ
<laughs>
ความรักเนี่ยชนะทุกสิ่งได้ไหมผมว่าได้ครับเพราะว่าไอ้อย่างเราใช้ดาบฟันต่อสู้ใช้กำลังกันมันก็ยังมีแพ้มีชนะใช่ไหมครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าความรักเนี่ยถ้าเกิดเรามุ่งมั่นไม่ว่าเราจะรักอะไรสักอย่างหนึ่งก็ตามนะผมว่ามันชนะได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นความรักจากคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนหรือใครก็ตามผมว่ามันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของมนุษย์เลยนะ